ไปลุ้นกันหลังต่อผม แดดร่มลมตกแล้วครับ เบิ่งหลังนี้ครับผม โอ้ เหยื่อหล่อนครับ เสียบเหยื่อไว้ไหมตัวนี้ ลมพัดดีๆ มันเย็นดี นี่ครับ นี่เหยื่อหล่อน เสียงปลาครับผม เสียงปลาครับ หลังต่อไป นี่เหยื่อหล่อนเหมือนกันครับ ค่ำๆ ปลาเริ่มกินนะครับ มาแต่ดวงอาทิตย์ตกครับ นี่คือหล่อนครับ หม่องนี้ผมใส่เบ็ดคู่เลยครับ หม่องทางข้ามน้ำครับ นั่นล่ะครับ ครับ นี่ครับ โอ้ เหยื่อหล่อนครับผม โอเค มาหลังนี้อีก หล่อนบ่ หล่อน ทางข้ามน้ำนะครับเนี่ย ทางน้ำเชื่อมระหว่างไฮ่นากับไฮ่นาครับ ผมเนี่ยมักใส่จังซี่นะครับ บ่หล่อนครับ บ่หล่อน อันนี้ก็บ่หล่อนครับ ผมย้ายใส่อีกนะครับ หลังนี้ นี่ครับ หลังนึงอยู่นี่ เดี๋ยวผมย้ายไปใส่นี่ก่อน นี่ครับ ทางผ่านมันทีครับ หม่องน้ำเชื่อมหาเข้าหากันครับ ตอนนี้พอดึงครับ ดึงครับ ดึงนะ มีตัวครับ โอ้ย มีครับผม มี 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 อุ้ย ปลาหมอผม ปลาหมอ เรียบร้อยครับ หนึ่งแต้ม ปลาหมอครับผม ปลาเข็งครับ โอ้ มัน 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 เฮ้ย แต้มไม่สวย นี่ครับ โอเค ผมเก็บครับ